มื้อนี้นาตาลีมาอัน แก้ แก้บะแก้บนทุกคน มาแก้บะมาแก้บนมา ก็แม่นนาตาลีบะอยู่กรุงเทพพู้นแหละ ตั้งแต่นางไปกรุงเทพกรุงไทยทุกคน บะบนนะ บัดนี้รู้สึกว่ามันของมันค้างแล้วมาสิมาผากมาเหน็บนำอันพ่อเท่งคำเลืองเพิ่นถือไปให้ นาง อัน ไปบะไปบนอยู่อัน วัดหลวงพ่อโตพู้นใดตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ ประเทศใหม่ทุกคน วัดพระธาตุโพน มาเข้าไปข้างในกันเลย <coughs> คนมาก็ ก็ มาพร้อมนาตาลีละรถหนึ่ง รู้สึกว่านาตาลีนุ่งสิ้นน่ะเขินหน้าเขินหลังหากแต่บ่มี <laughs> ก็สร้างดอก <laughs> เพราะว่าสิ้นมะกอมันหลุดเด้ทุกคนผ้าถุงหั้นนะ เกาะมันหลุด ก็เลยมัดเอา
อ้าวตัวเดียวจะไปท่าอะไรค่ะ เออไม่เคยค่ะแล้ว
แต่ว่าตอนแก้ตอนปลดก็คือสิบ่เห็นเนาะทุกคน เพราะว่าเราบ่มีผู้จับกล้องให้นะ เราก็สิตัดไปทางอื่นแทน ส่วนนาตาลีน่ะมีแล้วดอก อ๋อ ขันหมากเบงใส่ ผัวก็ไปบูชาเอาอยู่พู้น ขันห้าขันแปดบูชาเอาอยู่พู้น หมากไม้อยู่พู้น บูชาเอาอยู่พู้น มันมี มี มีสองบ่อนทุกคน บัดเขาเพิ่น เพิ่นขายหมาก อ่า ขายหมากว่าขายอันดอกไม้ ขายธูปขายเทียน เราน่ะ เตรียมพร้อมมาแล้วมีแต่มาเหมือดกับอยู่ที่ แก้ปลดให้วิทย์ให้ว่าง สิ่งว่าสิ่งที่ของสิ่งที่คา สิ่งที่กั้นที่บังนะทุกคน ตามที่ ตามที่ผู้เชื่อผู้ศรัทธานะทุกคน คันว่าบ่คือก็คือแม่น นางไปบนอยู่นั่น ไปบนอยู่อัน อ่า อยู่วัดหลวงพ่อโต บ่อนเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน อันสิเว้าให้ฟัง อันแต่กี้แต่ก่อนนางเพิ่นเป็นคนเมารถทุกคน อยู่กรุงเทพนะเมารถ บัดนี้ขึ้นรถทัวร์ผัดเมาและเมาแอ่นทุกคน รถทัวร์ยังบ่ได้ออกส่ำใด ฮากรั่วฮากร่วงคนยามมาค่ำพวกกำลังกินข้าว ลง ลงรถทัวร์น่ะกลับมาห้องหมู่ มานอนอยู่ห้องหมู่คือเก่า เออ มานอนห้องหมู่ก็เมาคือเก่าทุกคน บัดนี้มื้อที่สองไปขึ้นรถอีก ก็นั่งรถเมล์ไปต่อเสียหมอชิตน่ะก็เมา เมา อืม สบายดีจ้า จ้า จ้า สบายดี
เพิ่นบ่ถ่ายรูปบ่ทีมงานเพิ่นบ่ถ่าย
บ่ บ่ได้ถ่าย ถ่ายข้อยนี้ อันย่าเพิ่นจักเพิ่นมาข้อยมาข้อยบ่ได้มานำเพิ่น เพิ่นมากับรถซุมนั้นเด้ อันว่าเพิ่นยาคู อ่า เว้าต่อทุกคน บัดนี้รถมันเมารถเฮ็ดจั่งใดก็เมารถ เมารถทุกคนน่ะสิขึ้นรถแล้วเมานั่น เบื่อโลดเมาโลดเบื่อคือคือเมาเหล้าอยู่ได้เบิ่งนาตาลีว่าสิเอิ้นสิวัดหลวงพ่อโตบ่อนเฮาไปนั่นไปขอพรนะพอแต่มาเอิ้นให้ทุกคนเลยนั่งรถทัวร์น่ะเสียงจะโก้จะโก้บ่ได้มินบ่ได้วิ่งบ่ได้เมานะสอดอันสะพานลาวไทยเลยฮอดบ้านเลยฮอดบ้านเวินคูนกึกเลยบ่ได้วิ่งบ่ได้เวียนอันนั้นแหละนางจะเวียนนาตาลีว่าบ่เชื่อก็คือเชื่อแล้วสิมาแก้มาปลดเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาส่งเฮาฮอดบ้านฮอดหอฮอดเรือนเนาะเฮาบ่ได้วิ่งบ่ได้เวียนเด้
นี่มาวางนี่ก่อน
เฮาก็สิมาแก้มาปลดอันที่เฮาติดหนี้ติดสินเพิ่นนั่นล่ะไปทางใดน้อบัดนี้น้ออันนี้คนขึ้นพระทุกคนถอดเกิบก่อนเด้อถ้าบ่จะขึ้นเอาทางนี้ก็ได้นุ่งสิ้นธรรมลามทางหน้าปานอันนั้นได้ไปแปลงใหม่นาตาลีได้เห็นมันเพิ่นกำลังสิถ่ายรูปทุกคนว่าเพิ่นรอหรือถ่ายรูปนะ
มามามาพี่มาพี่เดี๋ยวสิพาไหว้พระต่อมาต่อมาพี่
เขาก็สิบ่ตัดกล้องนะสิถ่ายเพิ่นเลยทุกคนเพื่อให้ <laughs> เบิดเวลาไวๆยังบ่ได้ขึ้นเลยสิไปบูชาอันเอาขันห้าขันแปดก่อนมุมนี้ก็สวยทุกคนประมาณสามโมงกว่าๆขออนุญาตเด้อถ่ายรูปถ่ายรูปอย่าพอเอ้ยอันนี้นะทุกคนอันเพิ่นสิเสริมสิแต่งบ่ได้ได้นะเป็นทรงเก่าทรงเดิมเลยสิเสริมสิแต่งคืออันให้มันคือธาตุพนมน่ะบ่ได้เพิ่นบ่ให้มีแต่เฮ็ดเฮ็ดกำแพงนี่ใหม่ได้กำแพงนี่เป็นอันเฮ็ดใหม่ได้ตัวนี้น่ะแต่ว่าสิเสริมทางเทิงน่ะเพิ่นบ่ให้เสริมนะให้เป็นทรงเก่าทรงเดิมมันนี่แหละอันทางลุ่มทางล่างนั่นขอโทษเด้อขอขออนุญาตเว้าเด้ออันทางลุ่มทางล่างแถวนี้นั่นพวกเวียดเพิ่นมาเฮ็ดกำแพงอันนี้เด้เพิ่นขุดออกไปนั่นมีแต่พระทุกคนเลยทางลุ่มน่ะเพิ่นขุดลงไปนะมีแต่พระเป็นแท่งเป็นแท่งอยู่ขออนุญาตเด้อเว้าเว้าล่วงเกินคุณพระคุณเจ้าผู้ศีลคุณธรรมขอโทษขออภัยเฮาก็จะไปบูชาเอาขันห้าขันแปดก่อนเพิ่นนั่นอ่าอ่าอิหยังวะจะเพิ่นเก็บก่อนยังเนาะสี่โมงทันได้เก็บเฮาสิวางนี่ไว้ก่อนทุกคนเฮาบ่ได้ปิดกล้องเฮาเปิดรัวเลยได้วางไว้นี่แหละอย่าพาเอาของข่อยเด้อผู้ใดก็ได้ตรงนี้ล่ะบ่อนเพิ่นนั่นอ่าเพิ่นเพิ่นแก้เพิ่นปลดกองบุญอันหยังกองบุญต้นนั่นแหละบูชาขันห้าขันแปดมะกล้วยมะกล้วยมะพร้าวมะกล้วยมะพร้าวกล้วยมะอ้อย
ยามันเหียลูกมามา
แต่ละหม่องแต่บ่อนก็สิคือกันทุกคนละคน แม่ใหญ่แก้ปลดอันนั้น เฮาจะมาแก้มาปลด ตัวใดคันแก้คันปลดแม่ใหญ่
พูดคันแก่
อันบูชาเท่าใดคันทั้งแก้ทั้งปลดนะ
เจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบพัน
อ๋อ เจ็ดสิบต่อบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่แล้วเจ้าเสียสุดหน่อยเศร้าพันจะแก่ทั้งบาทสามสิบ
เอาชุดน้อย
เออสุดหน่อยนี่ได้จับเอาโลดหัน
นี่บ่
โตซ้อนกันนั่นเออ
อ๋อ สาวพันบ่
เจ้าบริบาต่อบ่
บ่
เออเศร้าพัน
บ่กล้วยบ่อ้อยเฮาได้อยู่บ่คันบักเบงได้อยู่บ่บ่ได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้
เอาเป็นแล้วทุกคนคันมามาผู้เดียวทุกคนโอ้ย อันนี้รวมเป็นสาวพันทุกคนจิวได้พี่น้องทางไทยถ้าว่ามาน่ะเด้อ ถ้าว่ามานะ อันนั้นตอนนั้นน่ะ เจ็ดสิบพันกับประมาณจักจักบาทเฮาลืมแล้วนะ อันนี้สาวพันประมาณสี่สิบกว่าบาททุกคนถ้าว่าอยากอยากบาทเดี๋ยวนี้เด้อคนไทยถ้าเพิ่นมาน่ะเด้อพี่น้องทางไทยทางใต้ทางลาวคือกัน ถ้าเฮาสิตัดกรอบเพิ่นก็ถือบ่ได้ นี่แหละแนวแก้แนวปลดกันทุกคนก็เฮาก็แก้แบบอัน นี่แหละมีน้ำส้มน้ำหวานนะทุกคนเนาะแบบเฮาเขาบ่ได้เฮาก็บ่ได้บะบ่ได้บนหยังมากมายบะอันสิ ให้ว่าขึ้นตลอดปลอดภัยนั่งรถบ่ให้บ่ให้เมาซื่อๆว่าซั่นซะ มีแต่บนมีแต่ว่าตอบบุญแทนคุณเพิ่นอันนี้ผ้าหวานข้าวเหนียวกับน้ำตาลทุกคน มีมะกล้วยมะอ้อยข้าวหมากของยานี่แหละของเพิ่นก็ได้เฮาก็บูชาเอา เฮามาเหมือดเพิ่นมะพร้าวนี่นะ เฮาอยากให้คนว่างๆใจจะขึ้นไปทุกคนเพราะว่า เฮาสิได้เว้าง่ายๆเนาะนาตาลีสิได้เว้าแบบว่าบ่หลงบ่ลืมหั้นนะ แบบว่าบางคนมากัน เพิ่นก็อธิษฐานดังนะทุกคนทุกคนเนาะอธิษฐานดังดังได้บางคนก็ได้แบบว่า นาตาลีว่ามารมาเบียดหั้นนะ ถ้าพูดน่ะเพิ่นแก้เพิ่นปลดบ่เพิ่นบ้านำยาคูบ้านำพระหั้นเด้ ไปไสเลย ยาไต้ธูปทุกคนเอ้ย นี่นี่ผัดหม้อถ้าบ่เพิ่นเฮ็ดอันหูแหลมๆนี่ว่านั่นน่ะ โอ้ยคนเบิดแล้ว เฮาสิย่างผ่านทางนี้ก่อนยังบ่ได้ ยังบ่เรียบร้อยทุกคน คนบ่มีปานใดทุกคนพอดีแล้วโอ้ยว่างพอดี ผู้เพิ่นมาพวกเฮาก็เพิ่นเพิ่นอยู่จุ้นน้ำจุ่มนั่น อันนี้เพิ่นมาพร้อมเฮาหรือบ่ได้นี่เด้ อันนี้ไต่ธูปก่อน เกิบก็บ่ถือขึ้นนั่นภาคนั้นลงภาคนี้ เปื้อนเบิดผ้าเฮานะถือขี้ดินเบิดทุกคนได้นั่งลงทำหมอลำเรื่อง <chuckles> บ่ธูปก็บ่ซ้ำกันโอ๊ย ขออนุญาตตัดก่อนทุกคน โอ้ยร้อนเลยทุกคนเอ้ยรวบเด้ บ่าวกัน ผู้บ่าวก็เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคนนั่นทางเทิง เพิ่นจะมาส่องเบิ่งเฮา คนเขมร กลับมาหม้องเก่าทุกคนไปเอาธูปเอาเอาอันเครื่อง เครื่องแก้เครื่องอันเฮาก่อน เฮาก็สิตัดกล้องไปก่อนเด้อสิแต่งนะทุกคน ทางนี้สิแต่งอัน เครื่องไปก่อน พวกมันว่างบ่เฮาอันนะ ทุกคนเฮากำลังสิไหว้นี่เด้ แล้วล่ะทุกคน แต่ว่านาตาลีน่ะเกือบบ่มีสมาธิ นี่ได้กลุ่มนี่กลุ่มทางหน้านาตาลีนี่ ตอนแรกนาตาลีนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น ที่น้อยแม่กับลูกสามคนนะ พวกเพิ่นจุ่มนี่นะว่าถ่ายรูปลัดหน้าลัดหลังทุกคนโอ้แต่ถ้าเฮา เฮา แบบว่าเว้ากันนะนะ เฮาน่ะนั่งอยู่ตรงกลางพวกเพิ่นน่ะเว้าลัดหน้าลัดหลังอยู่เออนาตาลีคิดในใจว่าเออ จั่งซี้เนาะเบิ่งใส่เบิ่งหน้า อันพวกเพิ่นน่ะสามบ่อนย้ายเลยทุกคน นี่เด้
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
นี่เด้ นาตาลีน่ะนั่งอยู่นี้อืม นั่งอยู่บนอีนางน้อยสองคนนี่ พวกเพิ่นก็ข้ามเกินมาพี่ทางหน้านาตาลีพี่ได้ โอ้ยนาตาลีหักอดหักบ่ปาก ที่ละในใจคนลาวทุกคนขอโทษขออภัยเด้อคนลาวถ้าเบิ่งถ้าชมก็ได้ หานั่งบ่ เฮาก็สิขอกล้อง ขอกล้องก่อน ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆผู้ทุกคนที่ที่เบิ่งที่ชม ดีแม่ใหญ่ผู้นาตาลีเว้านะผู้ถ่ายรูปนะ เว้าคักขนาดนั้นทุกคน ส่ำกับวัยรุ่นเลย พ้อกันใหม่ทุกคนผิดพลาดใดขอโทษขออภัยนาตาลีก็ลงเว้าลงจาอันใดก็ได้ สบายดีสบายดีจ้า